สวัสดีครับอยู่กับผมปืนนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Minecraft Cave and Cliff Update หรือ Minecraft หนึ่งจุดสิบเจ็ด นั่นเอง แต่ใน Minecraft วันนี้นั้น เราจะเปิด Experiment Cave and Cliff ซึ่งก็เป็น Experiment ใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาในภายหลังนะฮะ โอเคครับ วันนี้จะเป็นไงนั้นไปชมกันได้เลย วันที่ศูนย์ถึงหนึ่ง เนื่องจากเกิดข้อผิดพลาดบางอย่างทำให้วันที่ศูนย์นั้นไม่ได้ถูกบันทึกเอาไว้ จึงขอเสนอแค่วันที่หนึ่งเท่านั้น ในวันที่หนึ่งผมได้ออกเดินทางในทะเลทราย จนพบกับพีระมิดและได้เข้าไปขุดหาของทางในนั้น
แล้วพี่ก็เจอ temple แล้ว
เพียงแต่ jungle ตั้งแต่เมื่อไหร่
ฮะ jungle อะไรกูบอก temple
นั่นแหละครับ น้องของผมได้ยินผิด ซึ่งผมขออธิบายก่อนนะครับว่าในวันที่ศูนย์นั้นผมได้เจอหมู่บ้านใกล้ๆนะฮะ ผมจึงได้ไปพักแรมอยู่ที่นั่นสักหนึ่งคืน ก่อนออกมาหาพีระมิดนั่นเอง
สิ่งมหัศจรรย์น้ำของฟิสิกส์เลือก
อ่า ของเยอะเลย ขโมย ขโมย
ข้าวมันไม่ต้านอันนี้ฟิสิกส์อีกต่อไป
อะไรเหรอ
มันเจอน้ำที่ถูกจุดไว้โดยข้าว
แล้วเห็นข้าวเกิดบนดินธรรมดาปะล่ะ <laughs>
แล้วไก่ก็โดนน้ำพัด
โอ้พี่เจอแอปเปิลทอง
ทำไมหมู่บ้านนี้เขาวางน้ำได้สเปะสปะจัง
อืม ไม่รู้ พี่จะเอา ที เอ็น ที ไปด้วยแล้วกันนะ ไประเบิดบ้านมึง
บ้านนี้ไม่มีอะไรจะระเบิดบ้านนั่นกันเนี่ยมันหญ้าเกิดบนพื้นที่เป็นแปลงผักเลยเนี่ย
โอ้ยเหี้ยมืด แล้วเคยเห็นเม็ดข้าวเกิดบนดินไอ้นี่ไหมล่ะ
เนี่ย
<laughs> เกิดบนดินที่โดนพรวนแล้วอะ บนดินทางเดินอะ
เอานะฮะ ผมขออธิบายเรื่องเม็ดข้าวเกิดบนดินทางเดินนะครับผม ซึ่งนี่เป็นบั๊กที่ผมเจอระหว่าง Survival ธรรมดานะครับผม เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนะฮะ ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละฮะ มันขึ้นบนดินทางเดินนะครับผม โอเคครับ หลังจากที่ผมขโมยของเสร็จแล้วนะครับ ผมจึงได้กลับไปที่หมู่บ้านที่เคยนอนพักแรมไว้นะครับผม วันที่สองถึงสาม หลังจากที่ตื่นนอน ผมได้ทำการขุดดิน เพื่อลงหาถ้ำและหาแร่เพิ่มเติมในการเอาชีวิตรอด
ไม่ทำ
เอาไปให้หมดบ้านหลังนี้มีอะไรเอาไปให้หมด
อะไรเหรอ โอ้ ขโมยของอ่ะ แย่ว่ะ
ไปด้วย
กูปล่อยวางแล้วกูจะลงเหมือง
หลังจากที่ผมขุดลงมาได้สักพักแล้วนั้น ในใจของผมทำให้ผมรู้สึกว่าการขุดลงมานี้มันลำบากมาก ทำให้ผมต้องขึ้นไปเตรียมของเพื่อกลับลงมาขุดใหม่อีกครั้งหนึ่ง
อันปะ อืม
ก็เป็นสิบเอ็ดสิบสอง
โอ้ กูเจอลาพีช
สี่สิบห้า
<laughs> กูไม่มีที่ขุดเหล็ก อ่า มันลำบากมากเลย
หลังจากที่ผมเตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้วนั้น ผมจึงได้กลับมาขุดเหมืองต่อ และทันใดนั้นผมก็ได้พบกับเหล็ก
ช่วยประทาน iron ให้ข้าน้อยได้เถอะ เย่โอเคเราเจอแล้ว กำลังอ้อนวอน สวดอ้อนวอนพอดี ในที่สุดก็เจอแล้วข้าได้เราในที่สุดเราก็ได้เจอกันแล้วเหล็ก อ่า shit here we go again อ่า นี่ล้อเล่นใช่ไหมเนี่ย โอ้ยพี่เจอเหล็กแล้วล่ะ เย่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 ลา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 
เอออยากกว่าเดิมอีก
เอื้อค้าง ปิ่นทำไร ปิ่นแกไปทำอะไรที่ ท้าทายหรือลบหลู่เทพเจ้าใช่ไหม
เราแค่อุดน้ำที่มันท่วมบ้าน
หลังจากนั้นผมจึงได้ทำเตาเผาและเผาเหล็กเอาไว้ในนั้น และผมจึงได้ขุดลงไปต่อ ทำให้ผมได้พบกับ โพรงขนาดใหญ่ ซึ่งนั่นก็คือถ้ำนั่นเอง
ทุกคนครับในที่สุดผมก็ได้เจอถ้ำแล้ว ซึ่งมันกว้างจัดๆเลย แล้วก็มีไอ้ creeper อยู่ตรงนู้นด้วย กูมองเห็นนะ <laughs> เหี้ยโคตรน่ากลัวเลย
อะไรซอมบี้ชั่ว
เหี้ยลงไปมีตายแน่นอนครับ <laughs> ลงไปนี่มีตาย โอ้ ไม่น่าเลย ไม่น่าเจอถ้ำเลย
ๆเอือนอนอีกแล้ว
นอนทำไม โอ้ เจอทอง
ภาวนาให้มันเช้าไว
ภาวนาให้ใจที่เจ็บจงเข้มแข็ง แม้มันจะไร้เรี่ยวแรง <laughs> จะฝืนลุกยืนให้ไหว
ๆเช้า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 
คนคนเดียวไม่มีสิทธิ์ขนาดนั้น ไม่ทำให้ช้ำถึงตาย
เฮ้ creeper บู
ยังไงต้องรับให้ได้ ชีวิตแค่โดนทำร้าย <laughs> ร้องเพลงเฉย
อ่าปิ้งหมูกินก็ได้
แล้วแต่ แต่ที่สุดมันต้องไม่โดนทำลาย
หลังจากที่ผมเก็บของจากด้านบนเสร็จแล้วนั้น ผมจึงมาขุดทางด้านล่างต่อ ผมจึงได้ตัดสินใจที่จะขุดทอง แต่ทันใดนั้นก็เกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันขึ้น
เอานะไมครับนะต้องรอห้านาที
เออ
ใช่แล้ว โอ้ย เกือบลงไปแล้ว ไอ้เกมตืด <laughs>
เออต้อง
อุบัติเหตุที่ผมว่านั้นก็คือ การที่ผมเกือบตกลงไปในรูที่ผมเพิ่งขุดนั่นเอง แล้วจากนั้นผมจึงได้ขุดลงไปด้านล่างต่อ ซึ่งทำให้รู้ว่าถ้ำด้านล่างนั้นมันใหญ่มาก
สวัสดีครับ โคตรใหญ่เลย
เออ เมื่อไหร่จะเช้า
จากนั้นผมจึงได้ลงไปด้านล่าง และได้สำรวจถ้ำ และก็ได้ร้องเพลง
เป็นหมดพอดีเลย
เช้าที่สดใส
มันถึงเวลาเรืองรอง
ไม่มีซอมบี้ เช้าแล้วออกไปเดินเพ่นพ่านได้
เช้าที่แสนสดใส มันถึงเวลาเรื่องรอง ที่ได้ทำทุกๆสิ่งด้วยสองมือของเธอ โคตรแหลก <laughs> เหี้ยโคตรแหลกเลย
มาเลยซอมบี้มันจะเช้าแล้วฉันไม่กลัวแกหรอก
เช้าวันที่เธอมี ว่าที่พวกตุ๊กตาจะได้นำพา เธอมาเป็นพวกของเราไม่มี
ปืนมีถังน้ำเปล่า งั้นก็ทำฟาร์มไม่ได้สิ
แต่มี creeper และก็มีซอมบี้ Enderman โคตรเยอะเลยในถ้ำ
เอาล่ะ เราพักการร้องเพลงเอาไว้แค่นี้ดีกว่านะ หลังจากนั้นผมก็ได้ขึ้นไปด้านบนเพื่อทำฟาร์มปลูกผัก เนื่องจากอาหารไม่มีแล้ว
เหล็กก็หายากยากอืม
กลับแล้วเหรอถังน้ำมายืมหน่อยสิ
อะไร ตักที่อะไรไหน ไหนถังน้ำไหนถังน้ำอะไร เอ๋ถังน้ำอะไรครับ ไม่รู้จักถังน้ำครับ
เหมือนมีสักอันนะ
เอาเม็ดข้าวมา คำสั่งของนายกบอกให้ไปหาเม็ดข้าวมาเร็ว
เม็ดข้าวอยู่กับน้องอย่าหาถังน้ำไม่เจอถังน้ำน้องไม่กลับ
ไปหาเม็ดข้าวมาเอาเม็ดข้าวมาเดี๋ยวนี้
ไม่ใช่เอาถังน้ำมา
ทำไมต้องถังน้ำดูเนี่ยคิดดีดีปลูกข้าวข้างน้ำก็ได้
อืม ต้องปลูกในบ้านปลูกตรงนี้ปลูกข้างๆบ้านมันก็ไม่ใช่ของน้องสิ
เอ้าพี่จะทำของพี่ทำไม หาเองชี
น้ำถังน้ำ
โอ้โคตรแหลกเลย
น้ำ
เนื่องจากเมล็ดข้าวที่ผมมีนั้นไม่เพียงพอ ผมเลยต้องไปปล้นของชาวบ้านมาแทน
ถังน้ำ
ปน อืมมีเม็ดข้าวมีอะไรก็เอามาให้หมด สุกไม่สุกก็เอามา โคตรชั่วเลย นี่แหละคือระบอบเผด็จการ
มันไม่มีถังน้ำอ่ะ
นี่ก็จะเอาแต่ถังน้ำถังน้ำเป็นไรถังน้ำกินได้เหรอ
ถังน้ำ
เอาไปกิน
ประชาชนเรียกร้องถังน้ำ
เอานี่เขาก็มี นี่ปลูกให้ได้อยู่ ตัวเองก็ไม่เอา
ถังน้ำ
มีอะไรให้ก็ไม่เอา
ก็จะเอาถังน้ำ
มึงว่าเป็นนายกแทนกูเปล่า อะ
จะเอาถังน้ำ
อะไปหาเหล็กแทนพี่เปล่า เสนอแนวคิดดีๆให้ก็ไม่เอา
ก็จะเอาถังน้ำ
มีสิ่งที่ดีกว่าก็ไม่เอา
ก็จะเอาถังน้ำไม่อยากได้ถัง
เอาเงินเปล่าเอาไป
ถังน้ำ
ไม่มี อ่า อ่า ชีวิตที่แสนสงบสุขมั้ง
หมดสุดอะไรไม่มีถังน้ำ
<laughs> นี่ก็จะเอาแต่ถังน้ำ โอ้
ถังน้ำ
วันที่สี่ถึงห้า ในช่วงแรกผมได้ออกไปล่าสัตว์เพื่อหาอาหาร หลังจากนั้นผมจึงได้ลงเหมืองเพื่อสำรวจถ้ำ
ว้าแมงมุมชั่ว Come on man
เราเป็นนักล่าปลาที่มีฝีมือ
เข้ามาเลยแมงมุมชั่ว อะหายไปไหนแล้วอะ บ้าน่ะมันเป็นสไปเดอร์แมนจริงด้วย ด้านหลังโคตรน่ากลัว หึ <laughs> เห็นอะไรแบบ
เนื่องจากแมงมุมที่ผมได้สู้ด้วยนั้นตกลงไปด้านล่าง ทำให้ผมเกิดความอยากรู้ว่าด้านล่างนั้นมันมีอะไรอยู่ ผมจึงได้ขุดลงไปเพื่อสำรวจมัน
เราจะเอาแมวมาเฝ้าบ้านเราตัวนึง
อืม โอ้ ไม่นะ ถ้าขุดตรงนี้เราจะตกลงไปด้านล่าง
อู้หมูกับลูกหมู
ลูกหมู ให้ฉันเข้าไปหน่อยสิลูกหมู ไม่ยอมให้นายเข้ามาหรอกไอ้หมาป่าใจร้าย
หน้าลูกหมู
โอ้ เธอหน้าลูกหมูให้ฉันเข้าไปเถอะฉันสัญญาว่าจะไม่ทำอะไร นายลูกหมู ลูกหมูให้ฉันเข้าไปเถอะด้านนอกมันมีสัตว์ประหลาดตัวใหญ่และฉันเนี่ยยังไม่อยากตาย ลูกหมูลูกหมู
ไม่มีแมว
จากนั้นผมก็เล่นพากย์เสียงตัวละครอีกเยอะแยะเลย ไม่เชื่อก็ลองไปดูสิ
ใครมาขัดขวางการหลับไหลพันปีของข้า
แม่จ๋า
อ้า อ้าใครมาขัดขวางการหลับไหลพันปีของข้า หนีเร็วหนีเร็วแม่จ๋าตื่นแล้ว หนีเร็วหนีเร็วมีใครทุกคนมีใครก็ไม่รู้โยนถั่วเน่าลงไปในน้ำ ตอนนี้แม่จ๋าตื่นแล้วหนีเร็ว
หลังจากที่ผมสามารถขุดจนมาถึงที่ที่สามารถทำทางลงไปชั้นล่างได้แล้วนั้น ผมจึงได้เจอกับสิ่งมีชีวิตที่น่ารักที่สุดในเกม Minecraft มาต้อนรับผมถึงที่
ไม่นาย
ไม่วิธีกำจัดเชื้อโควิดคือเราต้องโยนทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ลงมาเว้ย
หยุดหยุดให้ฉันเถอะ
เฮ้ยพี่เจอเพชรแล้วปิด
ดี
อ้า creeper อ้า shit man no no man
ถ่านสิบห้าอันแลกเอเมอรัลด์ ได้ เดี๋ยวขุดมาให้
โอ้ยมันน่ากลัวมากเลย มันเป็นถ้ำโล่งๆที่น่ากลัวมาก โอ้โหโคตรน่ากลัว ปักเทียนไว้แป๊บ
แมวน้องชื่อเซเลสเทียแมวน้องเป็นเจ้าหญิงมิตรภาพ
ทุย <laughs> ไม่ต้องชื่อตัวอะไรนะ
ไวไล
เออต้องชื่อทไวไลท์ พลังแห่งมิตรภาพ <laughs> มิตรภาพใจเกเร
จากนั้นผมได้ทำการปักเทียนให้ทั่วบริเวณที่ผมอยู่ และได้ขุดแร่
ให้นี่แหละ เกิดตามแสง
คิปเปอร์บุก
เหรอ จริงดิ
กองทัพคิปเปอร์บุกหมู่บ้านเรา
จริงดิ มันคงแค้นสินะ
ดีที่เรามีแมว
พี่จะขุดเพชรขึ้นไป พี่จะเอาเพชรไปขาย
สู่ความเวิ้งว้างเลยแมว เดินออกไปฆ่าคิปเปอร์เลย
เฮียแมวฆ่า creeper ได้โคตรโหด <laughs> ดีห้า
แมวหาแมวออกไปฆ่าคิปเปอร์จริงๆ
เฮ้ย เอาจริงดิ โอ้ แต่ creeper มันอยู่ด้านล่างแล้ว ฮัลโหลน้องเขียวมาตบกัน อีนี่แน่ ถ้าเป็นแกฉันสู้ได้แน่ แต่ทำไมมันเยอะจังวะ อือตายไปหนึ่งตัว ฮัลโหลน้องมานี่เร็ว ฉันเกลียดแก creeper แกทำบ้านฉันพัง
อู้กองทัพคิปเปอร์กำลังมาที่นี่
อื้อ
มันมาสองตัวแมวน้อยลุกขึ้น
โอ้ย แล้ว monster มันเกิดเยอะจังเลย
ช่วยโลกใบนี้ไว้
ช่วยโลกใบนี้ไว้ ไปเลยช่วยโลกใบนี้ไว้
ถึงเวลาแล้ว
มันถึงเวลาแล้วลูกอะ <laughs> ทำไมต้องลูกอะด้วยวะ
เนื่องจากเสบียงผมหมดแล้ว ทำให้ผมต้องกลับขึ้นไปแล้วค่อยลงมาใหม่อีกทีวันหลัง จบเอาชีวิตรอดในวันที่ห้า โปรดติดตามตอนต่อไป ก็โอเคครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ โอเคครับ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นติดตามชมด้วยนะครับ บ๊ายบาย